สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับการลบแอปที่กำลังดังนะครับ Financier กับสินเชื่อความสุขนะครับ ให้เรานะครับเปิด USB Debug นะครับ เข้าตั้งค่านะครับ ถ้าเราไปตั้งลบธรรมดานะครับ มันก็จะกลับมาอีกนะครับ นี่เราใช้โปรแกรมในการลบนะครับ กดหมายเลขนิ้ว7ครั้งนะครับ เพื่อเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ ตกลง ครับอนุญาตนะครับ ครับ มาที่โปรแกรมที่หน้าจอคอมเรานะครับ กดดับเบิลคลิกนะครับ โปรแกรมก็จะรันขึ้นมานะครับ จะทำการลบแอปนะครับ ให้เรานะครับ เรียบร้อยนะครับ หายไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ว่าเราจะรีสตาร์ทหรือว่าปิดเปิดเครื่องยังไงก็จะไม่กลับมานะครับ อัปเดต ยังไงก็ไม่กลับมานะครับ โอเคสำหรับลูกค้าที่ร้านเราก็ทำให้ฟรีนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ